อารมณ์ใจร้อนของแอลกอฮอล์โกเล้งยังมองไม่พอแม้มรณาพอเขาหยิบยื่น ท่านสุนทร
สวัสดีครับแฟนๆหนังกลางแปลงทุกท่านนะครับวันนี้ก็ตามหัวข้อนะครับ หน่วยหนังกลางแปลงที่มีหน่วยเยอะที่สุดในประเทศไทย ล่าสุดปี 2565 นี้นะครับ ก็เป็นข้อมูลจากสื่อโซเชียลมีเดียนะครับ ซึ่งเป็นข้อมูลจาก กลุ่มรวมพลคนรักหนังกลางแปลงนะครับ ซึ่งผมเองก็ได้เห็นโพสต์ของทางเจ้าของหน่วยเองนะครับ นั่นก็คือหน่วย เปียวชาวด์ ภาพยนตร์อำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นนะครับ ซึ่งได้โพสต์ไว้นะครับ หน่วยนี้ก็มีเริ่มต้นตั้งแต่ปี 2545 นะครับ จนถึงปัจจุบันนี้ยังเหลืออยู่ 7 หน่วยนะครับไว้คอย ต้อนรับท่านเจ้าภาพนะครับ สำหรับเปียวชาวด์ ภาพยนตร์นั้นก็ เป็นหน่วยหนังที่หน่วยเยอะที่สุดในประเทศไทย ปี 2565 นี้นะครับ สำหรับแฟนๆ FC หนังกลางแปลงนะครับคิดว่าหน่วยไหน ที่มีเยอะกว่าหน่วยนี้ก็คอมเมนต์กันที่ใต้คลิปได้นะครับ ซึ่งผมเองก็ หาข้อมูลมาหลายๆที่แล้วนะครับในปี 2565 นี้ ไม่มีหน่วยไหน ที่จะเยอะไปกว่าเปียวชาวด์ ภาพยนตร์ได้แล้วนะครับ ก็นับว่าเป็นหน่วย ที่มีหน่วยฉายเยอะสุดนะครับในยุคดิจิตอล ปี 2565 นี้นะครับ มีอยู่ด้วยกัน 7 หน่วยนะครับแล้วก็ทางช่องก็ จัดให้เป็นอันดับหน่วยหนังกลางแปลง ที่มีหน่วยเยอะที่สุด ในประเทศไทยปี 2565 นี้นะครับ สำหรับข้อมูลนะครับถ้าผิดพลาดประการใดทางช่องก็ กราบขออภัยมาด้วยนะครับ แล้วก็ในหน้างานปีนี้นะครับอยากจะติดต่อเปียวชาวด์ ภาพยนตร์นะครับ ก็โทรไปที่เบอร์นี้นะครับ2เบอร์นะครับแล้วก็ทางผมก็จะทิ้งไว้ที่ใต้คลิปให้อีกทีหนึ่งนะครับถ้าดูบนจอไม่ทันนะครับก็เลื่อนลงไปก็จะเจอนะครับ สำหรับเปียวชาวด์ ภาพยนตร์ที่ฉายด้วยระบบดิจิตอลนะครับในหน้างานปีนี้นะครับก็เตรียมหนังใหม่ๆไว้คอยต้อนรับเจ้าภาพกันมากมายนะครับ ซึ่งก็จองวันฉายได้นะครับซึ่งปัจจุบันนี้ก็มีด้วยกันถึง7หน่วยฉายนะครับ ก็ลองโทรไปสอบถามกันได้เลยนะครับสำหรับ คลิปในวันนี้นะครับก็ขอขอบคุณทางเจ้าของหน่วยเปียวชาวด์ ภาพยนตร์อำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นด้วยนะครับที่ทางช่องได้นำมาจะทำเป็นเรื่องราวในวันนี้นะครับ แล้วก็ขอขอบคุณนะครับทางแอดมินเพจรวมพลคนรักหนังกลางแปลงภาคอีสานนะครับที่ทางช่องเราได้นำเรื่องราวมาจะทำเป็นคลิปอีกทีหนึ่งนะครับเพื่อเป็นการโปรโมทแล้วก็รวบรวมเรื่องราวหนังกลางแปลงต่างๆไว้ที่ช่องของเราให้ได้เยอะที่สุดนะครับ สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ